พี่เจมี่จะพาน้องครับไปเที่ยวแล้ว น้องครับชอบเที่ยวคืออันนี้เป็น Elephant Palace เหรอ ก็คือสามารถมา paint ช้างตรงนี้ได้ อุ้ยช้างลูกทุเรียน Peninsula เป็นช้างเบลบอย อาเซียบอกว่าเมื่อกี้ก็คืออยากเที่ยวไม่ใช่อะไร โอเค โอ้นี่ไงยูนิคอร์นที่เมื่อกี้เราเห็นจากในห้องเรา Cheers นี่สะไม่มีคน เริ่มร้อน
ทำยอน
ป๊อปคอร์น 99 บาท กางเกงน้องครับ
ตัวตูดด้วย
<laughs> นี่คือน้องครับ และนี่คือพี่เจมี่แบบ
ตูดโดนกัด
ขโมยกางเกงเขา
รวมหลานหน่อย
ถ่ายรูปรวมหลานหน่อย โอ้โห เก่งจังเลย ดูนี้เนี่ย โอ้กี่เดือนเนี่ย6 เดือน ไหนห้องน้ำ ห้องน้ำนี้แบบเหมือนเดิม คือสมัยสาวๆมาม่าจะตื่นเต้นกับห้องน้ำที่เพนนินมาก ผ่านไป 20 ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ทั้งห้องน้ำทั้งห้องนอน สวัสดีครับ แน่นอน โอ้ย เป็นไงครับ สบายไหมครับที่นี่ไหนครับรีวิวหน่อยว่าเซตที่เขาแจกให้มีอะไรบ้างถูกใจน้องครับไหม
ดองกี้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  ดองกี้ชอนเต
เซต
ใช่ไหม เพลงไหนก็ร้องได้ทางนั้นแหละ
โรงแรมนี้จุดขายอยู่ที่วิวนะคะ วิวสวย เจมี่ครับ
มีสนาม
ได้ไปอาบสปาไหม
อะไรก็ไม่รู้ด้วย
ก็คือเป็น Naturally Peninsula Garden นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวชมสวนครัว อ่ะป้ายนี้อ่านว่าอะไร Ginger แปลว่า ขิง <laughs> ชันเก็บไปทาคิ้วแดนนี่ได้อ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปตรงทางนู้นสิว่ามีพืชผักสวนครัวอะไรอีก Exploring the garden ตะไคร้ ค่ะ Learning English today โอเค อ่ะ เจมี่จะถ่าย อ่ะ เจมี่แนะนำหน่อย แล้วทำไมเจมี่ <laughs> หน้าต้องใหญ่ขนาดนั้นด้วยอ่ะ เจมี่หน้าเล็กๆสิ
เอ้ยเย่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 อาม่าเล่นกับเขานะ
หมายถึงว่าหน้าเล็กๆอ่ะไม่ใช่เจมี่ถอย เจมี่ต้องยื่นกล้องแบบนี้ครับ นี่วิธีการก็คือเจมี่ต้องจับตรงแกนมัน
ไม่แตกหรอกมันเหนียวจะตาย
จับตรงนี้ โอเค นี่สวัสดีครับว่าเคาะทำไมเคาะทำไม
ให้เขามอง
สวัสดีครับนี่อัดวิดีโอนะ เสียงเข้าหมด เสียงหล่อนเคาะกองแกงกองแกงเนี่ยเข้าหมด
สงสารช่องนี้จังเลยเนาะ คุยเรื่องไม่รู้เรื่องบ่นอะไรก็ไม่รู้มีเสียงกองแก๊งอีก จะมีสปอนเซอร์จะเข้าไปเนี่ย ไปรีวิวอะไรเขามีเสียงกองกองแก๊งแก๊ง
อะไรอ่ะ ทำไมครับลูก ดูเจ้าอะไรลูก
พาไปเดินสิหล่อนพาไปเดินข้างล่างเขาจะไม่ร้องไปถ่ายข้างล่างกันก็ได้ เดี๋ยวจะเก็บ
ไม่เป็นไร
น้องครับครับน้องคนนี้
ห้องให้
ครับคือน้องคนนี้ แล้วทำไมต้องโอ้ยจะฟาดหัวน้อง
โอ้ยมันหนักอะ
ถ่ายให้มันดีๆจับสองมือ จับสองมือ
น้อง
แล้วก็สวัสดีแนะนำดีๆสิอ่ะวันนี้จะแนะนำน้องคาบนะคะ น้องคาบเนี่ยจะเป็น น้องคาเป็นสายเที่ยวครับ ถ้าอยากจะเที่ยวตามน้องคามาเลยครับครับ ฮะ พี่เจมี่เล่นให้คาหัวเราะได้ปะ
ได้ไง
ก็ทำหน้าตลกตลกกับ funny face อะไรก็ได้ อุ้ย
มัน
มามาว่าเปลืองเมม <laughs> เจมี่เปลืองเมม
แล้ว
นี่คืออะไรแนะนำ
เตียง
นี่เขาก็สนใจพี่เจมี่อยู่นะ
เตียงนี้เตียง
อันนี้เตียง
เอ๊ะทำไม
อันนี้ม้า
มันม้าอะไรเนี่ยม้าอะไรเนี่ย ม้าอะไรเนี่ย ม้าอะไรเนี่ย ม้าอะไรเนี่ย
โอ้ยหัวยังเป็นรอยอยู่เต็มเลยเนี่ย
เขาขูด
เกาตรงเขายังคันอยู่เหรอ
นี่ฉันเอาชุดไว้ใครขโมยชุดฉันไป
มีคอมพิวเตอร์ด้วย
อ๋อฉันเอามาวางไว้ตั้งไว้ตรงนี้
เออเรื่องอะไรฉันจะมาใส่หาชุดไม่เจอ
อ๋อฉันจะตอนแรกฉันจะถ่ายในห้องน้ำไง
อย่ามองตรงนี้อย่ามองนะ
ฉันก็เลยเก็บชุดออกมาไง
เจมี่เจมี่
เจมี่อย่ามอง เจมี่อย่ามอง
เจมี่เอากล้องมาทางนั้น
เจมี่
อันตรายมากเลยอาม่าเดิน
เอาใครโทรมาใครโทรมาเอาโทรศัพท์มา
อาม่า อาม่าเดินผ่าน
เอา stop กล้องก่อนไหม
บ้าอันนี้
รีบลบออกนะ stop กัน
เอ้าทำไมสล็อตไม่ได้
โรงแรมจริงก็เท่านี้แหละ
โอ้โห มีอะไรด้วยเนี่ย e-drive charging ไม่เคยเห็นเลยเนาะ charging station เท่ปะ
อันนี้น่าจะเป็นรถที่แพงหน่อย
<laughs> อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้า โอ้ เป็นแบบ EV Public Charging Station by BMW ด้วย โอ้ย บอกอากูดีมาชาร์จตรงนี้ได้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จไง อย่าไปจับนะ เดี๋ยวโดนไฟช็อต
ไม่จับแล้ว
<laughs> เนี่ย charge now
ใช้ชินาบลา
ก็ชาร์จได้ตอนนี้มั้ง หรือว่าเป็นชื่อ สำหรับ รถไฟฟ้า Future Mobility Available to ที่โรงแรม
แต่ของเรา แต่ของเราชาร์จไม่ได้เพราะว่าของเราใช้น้ำมัน
ใช่อะเซ โอเค งาน off menu เอ้าเจมี่มาอธิบายให้ฟังหน่อยสิ เมื่อกี้อากูว่าไง งาน off menu ที่ Peninsula
ครับ
โอเค ไหนเจมี่เปิดก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยไปสวัสดีอะไรตรงนั้น ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับ
แล้ว ฟุนออฟเมนูมันอยู่ในนี้
ไม่ใช่อันนั้นเขาเป็น exhibition เป็นงาน
ไม่จัดที่ห้องอาหาร
เป็น art exhibition อันนี้เป็นแบบโชว์ศิลปะผลงาน
Riverside เลย
นี่ไปดูเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย Gravity of Thought นะ โอ้โห เป็น art exhibition ในโรงแรมด้วย ดูสุดเท่เจมี่ครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาเดินเล่น
ยังไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามาทำอะไรกัน
ทำไมหมาม้าไม่บีบอ่ะ
บีฟมาแล้วไงเจมี่เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ
stay อะไร stay อะไร เรามา staycation ไง
เดี๋ยวนี้เขามีหลายอย่างนะเขามี staycation playcation steakcation ยังมีเลยเออ
อ๋อเหรอเพลงแล้ว
คือจงกินสเต็ก เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
โอเค คืออากูนี่คือทุก cation แล้ว
เออ
โอเค
คือ playcation จะเป็นแบบให้เด็กๆมาเล่นไง
อ๋อ
เออ ล่าสุดงงเลย steakcation
สเต็กก็คือมากินสเต็กอย่างเดียว
สเต็กไม่กินสเต็ก
แล้วก็มานอนมันมีงานแสดงศิลปะพอดีไง มันเป็นรูปอะไรอะเจมี่ โอ้โห สุดจะเท่
ช้าง
ช้างเหรอ โอ้โห มาม่ายังมองไม่ออกเลยเนี่ยว่าเป็นช้างมาม่าคิดว่าเป็นไอติมละลาย
ไอติมเรือ
ก็เหมือนนะ อันนี้ศิลปะจะตายเนี่ย โอ้โห เป็นรูปอะไรมีบ้านน้อยด้วยไอ้เจมี่เขาให้จับได้หรือเปล่า ดูก่อน อ๋อ บ้านไง เรือ บ้าน
ไม่ได้ล็อกกดเข้าไปเลย มาม่า
Trip Advisor สวัสดีครับ
ปิดเบาๆมัน
อ้าวครับเอาทุกช่องเลย
สวัสดี ครับแน่นอน
Traveler Choice Award
โอ้ย เป็นไงครับ สบายไหมครับที่นี่ ไหนครับรีวิวหน่อยว่าเซตที่เขาแจกให้มีอะไรบ้างถูกใจน้องครับไหม โอ้โห ดีๆทั้งนั้น ครับนี่เป็นแบบเป็นตัวจริงเรื่องการท่องเที่ยวตั้งแต่เกิดมาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยนะ แล้วส่วนพี่เจมี่เป็นไงครับ โอ้โห พี่เจมี่อ่ะ
ตอนไปพักที่อินเตอร์คอนอ่ะคุณป้า
เออ
บอกว่าอุ้ยตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้
มาพักกลางกรุงเลยเนาะ
อ้าวก็กลางกรุง
จะบอกว่าครับพักอาจจะเยอะกว่าชีวิตป้าอีก
101 7ย่านน้ำ
เพราะอยู่ในช่วงพ่อเก็บไรพอดี นอน
นอนโรงแรมนะบ่อยกว่านอนบ้าน
ตอนนั้นอายุประมาณ2 เดือนน่าจะนอนไปครึ่งชีวิตอะ นอนโรงแรมครึ่งหนึ่งนอนบ้านต่อไปป้า
โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลอีกส่วนหนึ่งส่วนสี่แล้วที่เหลือเป็นบ้าน
นอนบ้านไม่ถึง
โอ้โห
มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ก็มีสิโรงแรมก็ต้องมีสระว่ายน้ำอยู่แล้วแล้วมีโอ้โหวิวสวยมาก
นี่ไหวเปล่า
เจมี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ได้เอาชุดมาด้วย
ใช่ เจมี่เจ็บคอเลยไม่อยากให้วายนู่นแล้วเจมี่ดูซิ มีโบสถ์อัสสัมกับโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กับอัสสัมเนี่ยเดี๋ยว
เจมี่เข้ามาสำคัญคอนแวนต์
ไม่
ทำไมอ่ะ
อ้าวรู้ดี <laughs> รู้มากนะเราอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมไม่เข้าอัสสัมชัญคอนแวนต์ดีนะ
เออได้ใส่กระโปรงด้วยนะเอาเปล่า
ครับรอเลยนะลูกสมัยนี้เดี๋ยวนี้ก็คือใครก็เข้าได้เรามา unisex
เราเป็นหนุ่มสกอตไงใส่กระโปรงได้
unisex unisex เดี๋ยวนี้เรายูนิเซ็ก เอานี่แล้วก็ดูโอ้โหนี่เดี๋ยววันจันทร์ไม่ใช่เนี่ยเพื่อนเพื่อนเจมี่เดี๋ยววันจันทร์เขาก็มาเปิดเทอมละตรงนี้
อ๋อเพื่อนเจมี่เข้ามาสามเหรอ
ตรงไหนอะ
เข้าอัสสัมหลายคน
ตรงไหนอะอาสัม
นี่อยู่ข้างๆโบสถ์อัสสัมโบสถ์อัสสัมอันที่เป็นสีส้มๆนั่นคือโบสถ์อัสสัม
เจมี่เห็นเรือไหมสองอันนี้
ที่มีคล้ายๆลาย
เจมี่เห็นเรือปะ
เห็น
เนี่ยข้างหลังเรือถัดไปตึกสีขาวเห็นปะ ตึกขาวๆแล้วหลังขาวๆหลังคาสีแดงเห็นปะ หลังสีแดงคือโบสถ์เป็นอิฐอะเห็นปะ
ไอ้หลังคาสีแดงคืออัสสัมคอนแวนต์ใช่ไหม
แล้วหลังโบสถ์อีกทีนึงก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญ
อ๋อ นี่ก็คือโรงเรียนของอากูนี่เอง
ก็คือที่ ก็คือที่มีก็คือที่มี
ที่สูงสูงข้างบนตึกมีพระแม่มารีเห็นปะสีขาวๆดูยากนิดนึง
เออจริงด้วย แล้วมันก็มีเขียนป้ายว่าอัสสัมชัญคอลเลจด้วยนี่บนตึกอะเออ
ใช่มีเขียนอัสสัมคอลเลจด้านซ้ายเป็นโลโก้ของคณะเซนต์กาเบรียล
อ๋อ
ด้านขวาคือโลโก้ของโรงเรียนอัสสัมชัญแดงขาวน้ำเงิน
เออนี่ไงเดี๋ยวเพื่อนเจมี่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเจมี่วันจันทร์ก็มาเรียนตรงตึกเนี้ยขาวๆเนี่ยแหละ ส่วนเพื่อนผู้หญิงก็หลังคาสีแดงๆเนี่ยกับเขียวๆเนี่ย
ใช่
เขียวๆนี่อัสสัมชัญคอนแวนต์ใช่ไหม
เดี๋ยวอากูร้องเพลงให้ฟังโอ้ยสีแดงลูกแรงเร็วไว
เออเพลงอัสสัม
ใครจะสู้เราเนี่ยถึงบอกไงสงสารห้องข้าง <laughs> มึงย้ายออกไปเร็ว
เดี๋ยวเจมี่จะมาร้องเพลงกรุงเทพคริสเตียนสู้เลือดม่วงทองอะไรก็สิ
ชงโคม่วงทองอะไรไม่รู้
ไม่มีเซนโย
ดองกิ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 ช็อตเต
เซน
ใช่ไหม ไหนก็ร้องได้ทางนั้นแหละ
เซนโยไม่มีนะ เฮ้ยเจมี่ปีนท่างั้นทำไมอ่ะ เจมี่ครับ
มีสนามก็อะไรก็ไม่รู้ด้วย
ไม่ไปอาบสปาไง
เจมี่ครับยังไม่ได้สวัสดีครับอาม่าเลยมาสวัสดีครับอาม่าก่อนเลย
ไม่ไปอาบสปา ก็ไปแช่น้ำไง
มากับเซอร์เปียวันศุกร์
ไม่เป็นเหรอชอบว่าไม่เป็นเหรอ
นี่ไง Icon Siam ไหน
เดี๋ยวอากูสอนชักว่าว
ช่วงนี้เป็นอาม่าบอกเป็นเทศกาลว่าว หมีดำนี่มันอะไรเนี่ย มันเป็นว่าวด้วยเหรอ
มันคือว่าว
นั่นน่ะสิ แต่ว่ามันมีอันสีเขียวๆนั่นน่ะ อันสีเขียวๆอ่ะว่าวเห็นปะเห็นสีเขียวๆแดงๆว่าเอออันนั้นน่ะ มี paint ว่าวด้วย เดี๋ยวไปเจมี่จะไป paint ว่าวไหม
ไม่
ไม่ชอบงานศิลปะอะไรที่มันเป็นแบบระบายสีเจมี่ก็จะไม่เอา
ดูทางนี้เหรอ
อาม่าเนี่ย เจมี่เขาอยากว่ายน้ำอย่างเดียวตอนนี้ เพราะว่ามีสาวขี่ยูนิคอร์นอยู่แล้วเนี่ย
ว่ายไม่เบื่ออีกเหรอ ว่ายทุกวันในคอนโดเห็นในคลิปวิดีโอก็ว่ายบ่อยๆ เขาไม่ใช่ยูนิคอร์นเขาเป็นเพกาซัส
อ๋อเพกาซัส
เจมี่บอก
เจมี่บอกเหรอ มัน
นี่ไม่ใช่ยูนิคอร์นนี่คือเพกาซัส
เออใช่เพราะว่าถ้ายู
มันคือเพกาซัสเพราะว่ามีปีกไงยูนิคอร์นไม่มี
ยูนิคอร์นไม่มีปีกเหรอ
นิคอร์นมีปีกแต่ยูนิคอร์นมันจะเป็นสีรุ้งไงนี่มันเป็นสีทองไงเจมี่เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเป็นสีรุ้ง ต้องศึกษานะเรื่องยูนิคอร์นเนี่ยเพราะสาวๆเขาจะคุยแต่เรื่องยูนิคอร์น
เพกาซัสนี่ดูจากอะไรอะเซนเซย่าเหรอ
เซนเซีย
รุ่นนี้ใครดูเซนเซย่ากันอีกเหรอ
เขามีอันใหม่เขามี
อ๋อเหรอ
edition ใหม่ ห้องมี baby cot ให้ด้วยที่เมื่อกี้น้องคราฟเล่น อุปกรณ์อุ้ยน่ารักจังเลยนี่ให้กลับบ้านปะเนี่ย หรือว่าอ๋อนี่ของ น่ารักจังเลยบอกว่าน่ารัก อันนี้ก็เอามาเองใช่ไหม
ไม่เอาเอง ใช่
<laughs> ไปนี่เป็นอะไรนะ
นั่งลงเดี๋ยวเขาไม่ยอม
ผลไม้ complimentary วอชิงตันอะไรคะ โนนอาปายพี่เจมี่กับพี่คาร์ฟเฮียคาร์ฟบอกว่าอยากเที่ยวแล้วเฮียคาร์ฟ ไหนห้องน้ำ ห้องน้ำนี้แบบเหมือนเดิม เอ๊มี
เอาไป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 
รถเข็นไม่คุณ
อะไรนะ
ไม่คูณรถเข็น
อะไรนะ
เอามาคืนแบบไม่บุบสลายนะอาม่า ส่วนนี้ก็คือเครื่องอุ่นนมที่เอามาเองไม่เกี่ยว
อะไร
เครื่องอุ่นนมอาปาย เนี่ยพี่เจมี่จะพาน้องครับไปเที่ยวแล้วน้องครับชอบเที่ยวอ่ะกดลิฟต์ก่อนเลยเดี๋ยวรออาม่าก่อน กดลิฟต์ก่อนเลยเราจะไปสำรวจกันว่ามีอะไรบ้างที่โรงแรมนี้ อ่ะพาน้องครับมาดูโอ่งก่อน ไห เฮ้ยแต่มันต้องมีการ์ดด้วยนี่นะ รออาม่าก่อนเลย พาครับมาดูไหรอไห ไห อ่ะพาครับมาดูไหรอ ครับมาดูไหสิครับไหอันนี้ไห อย่าชนไหนะ
ชน
<laughs> อันนี้คือไหนะครับ ไห ไหพาน้องครับมาดูไห เห็นไหมครับเขาชอบ
ไหที่ลิงยกได้
ไข่เขาก็ชอบ
ไห
ไห
ที่ลิงยกได้
ลิงเกี่ยวอะไรครับเขาก็ชอบดูไหอยู่นะอ่ะใช่ไหมพอดูไหแล้วเงียบเลยเห็นไหม ดูไหอ่ะโอเคอ่ะไป อ่ะกดลิฟต์
ไหงูหางเลยนะเนี่ย
อ้าวไปอาม่ามาแล้วโอเขียนดีๆนะอย่าทำน้องคาบร่วงนะ เดี๋ยวถ้าทำน้องคาบร่วงต้องเอาแดนนี่มาคืนแทน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาแดนนี่เดี๋ยวเล็งก่อนว่ามีอะไรมั่งแล้วพรุ่งนี้เช้าพาแดนนี่มา ได้
ล้อดีนะเนี่ย
จะได้อยู่
อ๋อมีตรงนี้
อ๋ออยู่คนละฝั่งเหรอ
อ้าวพาครับมาดูช้างไหมแต่เจมี่มามากุกเสียวอ่ะเดี๋ยวมามาเข็นเองเพราะว่า โอเคโอเคมามากลัวเจมี่จะเข็นไปชนช้างอะดิดูด้วยนะดูด้วยเออ เออก็คืออันนี้เป็น Elephant Palace เหรอ ก็คือสามารถมาเพ้นช้างตรงนี้ได้อุ้ยช้างรูปทุเรียน ใช่ It all began with Mosha คือใครอ่ะ
เดี๋ยวไป Icon ก็ได้เขามี paint
เหมือนกันเหรอ
เขามี paint ว่าวเขามีเทศกาล
อ๋อเทศกาลอะไรคะ
วันศุกร์วันอาทิตย์อ่ะ
ซื้อสอง
ไอออนไซด์อ่ะ
ซื้อสองได้สามก็คือสองแถมหนึ่ง มี magnet ด้วย
อยากออกไปอีก
ได้ได้งั้นไป
อยากอ
ได้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวอ๋อมี paint ช้าง โอเค ตรงนี้ก็เป็นสปา ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โห อ๋อ นี่ไงช้างเจ้าช้างตัวเนี้ยเหรอ โอเค อ้าว Peninsula เป็นช้างเบลบอย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมามาเปลี่ยน อ๋อ มีนกยูง แล้วก็ไม่ต้องลงตรงนี้ เรามาเดินดูฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นทิพธาราร้านอาหารที่อากูเคียจะมากิน อะไร table นะ off menu ตรงนี้ เออ ไป เอ้ย เจมี่ไม่เอา ไม่ลงบันไดนะคะลูก ไปดูสระว่ายน้ำฝั่งนู้นปะ
สปาเขาบอกว่าสปา
ก็ข้างในไงเมื่อกี้ตรงที่เราเดินผ่านมา ไป เอาอาเสียพาอาเสียทัวร์โรงแรมหน่อย
นี่ไงสระว่ายน้ำ
ใช่ เข็นดีๆนะ เข็นดีๆนะ ชิลมากเลยใช่ไหม ดูน้องคาบอกชิล เมื่อกี้โวยวาย
มันเอียงอ่ะ
ก็ใช่ไง ไม่เอาไม่เอาดึงไว้ เฮ้ย เข็นดีๆ มันเอียงก็ไม่ต้องไป speed ตามมัน อาเซียบอกว่า เมื่อกี้ก็คืออยากเที่ยวไม่ใช่อะไร เอาเข็นเร็วหน่อยเพราะมันร้อนเจมี่
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าปล่อยนะเว้ยตรงนี้มันเอียงเว้ย โอเค โอ้นี่ไงยูนิคอร์นที่เมื่อกี้เราเห็นจากในห้องเรา
ผ่านได้ไหมเนี่ย
เป็นไง บรรยากาศใช้ได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ สระว่ายน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ชวนแดนนี่มาเล่นน้ำดีไหมมียูนิคอร์นให้ด้วย
วันนี้เจมี่ก็อยากเล่น
เอาก็ไม่ได้เอาชุดมาแถมเธอ ไม่สบายไม่ใช่หรอ เจ็บคอไม่ใช่หรอ
ก็อยากเล่น
มาไปดูริมแม่น้ำดีกว่า โอ้โห โอ้โห บรรยากาศข้างบนก็สวย ข้างล่างก็สวย ปูด้วยเหรอ นะเสียเพลินเลยนะ เพลินเลยนะ ดูสาวๆว่ายน้ำเพลินเลยนะ ใช่ไหมอ่ะพี่เจมี่ไหนนี่ พี่เจมี่รีวิวนี้ดูที่นั่งมันมีอะไรนู่นด้วย
สปาสัน
เออ sand clock มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย รองเท้าอย่าเหยียบเบาะสิ ถอดรองเท้ากันสิ ไหนดู sand clock เอาไว้ทำลาย สปา 30 minute ก็แสดงว่าเนี่ย ลองหมุนดูดิ หมุนได้ปะ เออ แล้วก็มาให้เวลาจะมีเล่นแค่30 นาทีนะ โอเคปะ ก็คือดูอย่างนี้ไง
เล่นอะไร
เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ามาเล่นน้ำบอกว่าเล่น30 นาทีพอ ก็นี่ไง พอครบ30 นาทีก็
ไฟก็จะหมด
ใช่ ก็อย่างนั้นแหละ อ่ะ ดื่มน้ำ เอ๊ะ นี่มันของมาม่า
ของเจมี่
อ้าว น้องครับเป็นไร
ไม่เอาแล้วเหรอ
อ๋ออยากเดินอยากเดิน
ไม่อยากเดิน
อ่ะ cheers อ่ะ cheers นี่สะไม่มีคน เริ่มร้อน
ทำยัง
ป๊อปคอร์น99 บาท
เราทำยังไง
ก็คือเอา corn ใส่ไว้ในข้างนี้ไง แล้วมันก็จะร้อน แล้วมันก็จะ pop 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 อ่ะ
เราร้อนได้ไง
ไปแล้วดีกว่าหนุน ครับไปละ ก็มีไฟก็ร้อนสิคะ ไป ครับไปแล้วนุ่นไป มีช้างอะไรตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันร้อนเนาะช่วงนี้ เกาะแก้วน้ำแน่นใช่นะฮะ drink เหรอ welcome drink ด้วยแล้วก็เดินชม ดื่มไปเดินชม Secret Garden ไปอ๋อมี Secret Garden อยู่ตรงนี้ แต่ตรงข้างหลังมันก็มี ข้างหลังมันมีทางเดินนะเราไปหาทางเดินเข้าฝั่งโน้นไหม นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวอ่ะชมสวนครัว อ่ะป้ายนี้อ่านว่าอะไร ginger แปลว่า ขิง เออแสดงว่ามีพืชผักสวนครัว อันนี้เป็นอัญชัน อัญชันเก็บไปทาคิ้วแดนนี่ได้อ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปตรงทางนู้นสิว่ามีพืชผักสวนครัวอะไรอีก Exploring the garden
Collegiate.
อ๋อกะลันเกา ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะกะลังเกา ตะไคร้ ตะไคร้ ค่ะ Learning English today ซ้ายมือก็คือกระเพรา basil ซ้ายซ้ายนั่นมันขวา ซ้าย <laughs> เนี่ยป้ายมันอยู่ต้องไปอ่านจากฝั่งโน้น ไม่ต้องเข้าไปนะ ชะโงกหน้า <laughs> โอเค อันนี้ก็คือ sweet basil กะเพรานั่นเองอ่ะอันนั้นอ่ะ sweet basil อันนี้ สยาม basil กะเพราไทย กะเพราไทยต่างจาก sweet basil กับสยาม basil ต่างกันยังไง เออ
ถือให้หน่อยเดี๋ยวน้ำหก
เออ โน่น โน่นเฮียครับอยู่โน่นละ เฮียครับชม hello ชมสวนสมุนไพรไหมครับ อ่ะ อันนั้นอะไร
Thai hot bread
Hot basil ก็คือพวกนี้เป็น basil หมดเลย
Thai hot basil
เป็น basil แบบเป็น basil แบบ
อ๋อพริกไทย
<laughs> basil ก็คือกะเพรา อันนี้ก็คือพริก มี basil หลายแบบ โอ้ eggplant ไหนอะ ไม่เห็นมี eggplant เลย eggplant ก็คือมะเขือ มะเขือม่วงอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเหมือนเลย เออมะเขือม่วงแล้วนี่ mint
มิ้นท์ไหนอ่ะ
mint อันนี้ชัวร์เนี่ย มิ้นชัวร์
พวกเนี้ยเหรอ
เออไป คือเป็น Naturally Peninsula Garden Established ตั้งแต่ปี 2006 ก็คือสวนสมุนไพรเมื่อกี้ที่เราไปเที่ยวมา เสิร์ฟน้ำ โอเค <laughs> ตอนแรกบอกให้รอน้องพายน้องเปอร์รอแดนนี่มาว่ายด้วยกันก็รอไม่ได้ใช่ไหมต้อง ยืมกางเกงไหนโชว์กางเกง ยืมกางเกงน้องครับน้องครับอายุกี่เดือนคะ
6 เดือน
แล้วเจมี่อายุกี่ขวบคะ
ขวบ
ทำไมใส่กันได้ <laughs> กางเกง โอเคงั้นพร้อมแล้วก็ลงเลย
แดนนี่11 เดือน
เฮ้ยแดนี่2 ขวบแล้วอ้าว
2 ขวบแล้วเหรอ
2 ขวบ
เออใช่ใช่
อ่ะถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลยลงเลย
2 ขวบกี่เดือนแล้วอ่ะ
ชุดก็ไม่ได้เอามาถอดเสื้อเลย ใช่จะได้โชว์
ตัวอะไร
กางเกงว่ายน้ำสุดเท่ กางเกงน้องครับ
โชว์ตูดด้วย
<laughs> นี่คือน้องครับและนี่คือพี่เจมี่แบบ
<laughs> ตูดโดนกัด
ขโมยกางเกงเขา มีที่ตั้งเวลา30 นาทีเล่น30 นาทีพอนะครับโอเคไปเลย ให้ยืนตรงกลางเพราะตรงฝั่งนี้เดี๋ยวอันตรายไงอะ Toe at the edge เวลากระโดดนะคะ เวลากระโดดน้ำเนี่ยนิ้วเท้าต้องเกี่ยวขอบสระไว้ไม่ใช่มือทำท่าไหน hand sandwich ทำท่าไง เออจำได้ดิแล้วหัวต้องก้มไง โอเคกระโดดได้เท้าจิกไว้จิกไว้เออเท้าจิกไว้ย่อขาย่อขา ยังไงก็ได้ก็คือเอาเท้าเนี่ยส่งปลายเท้าไอ้เท้าที่จิก นี่คือมา staycation หรือมาทำงานดูอุปกรณ์ครบมาก
เมียด้วย เมียลอยข้างหลัง
เออ เมียกับ
รูปนี้ฮาดี
อาม่าอยู่ข้างหลัง
ยามาแล้วก็ลูกครบเลย
มาทำงาน เจมี่ครับ เจมี่มาถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยเร็ว เจมี่นั่งข้างๆอาม่าเร็ว แล้วก็ซบกอดอาม่าแบบอ้อนๆอาม่าหน่อยดูสิดูน้องคาร์ฟเขาทำคะแนนเนี่ยแล้วดูอ้อนอาม่าเก่งแค่ไหนเนี่ยดู น้องคาร์ฟสิทำคะแนนเก่งมากแล้วเนี่ย เจมี่อ้อนอาม่าหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวต้องพาแดนนี่มาอ้อนแล้วแดนนี่เขาอ้อนเก่งนะจะบอกให้แดนนี่อยู่บ้าน เอ้าเจมี่ลงเบาๆนะอย่ากระโดดนะเดี๋ยวตรงนี้มันกระโดดไม่ได้ใช่ไหมพี่เขาสอนละ ใช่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 
เจมี่มานั่งติดอาม่าเร็ว ถ่ายรูปรวมหลานหน่อย
ถ่ายรูปรวมหลานหน่อย โอ้โห เก่งจังเลยดูนี้เนี่ยโอ้โหกี่เดือนเนี่ย6 เดือนทำไมเก่งเงี้ยลูก
ไม่ได้อ่ะ
กลัวหัวเปียกข้าว
อ้วนเล่นคนเดียวไม่สนใจใครเลยนะเราอะ
สนุกอ่ะอ้วนอ้วนสนุกเลยนะ
เดี๋ยวต้องมาซื้อแบบนี้ให้เขาเล่นดีกว่าอยู่ได้นาน
เออ
อ๋อซื้อแล้วใช่ปะ
ซื้อมาแล้ว สนุกไหมคะ เฟอร์เฟอร์สนุกเฟอร์เฟอร์ก็สนุกนะเห็นน้องเล่นอย่างนี้เฟอร์เฟอร์ก็ชอบ
ไม่ได้ลูกไปข้างหลัง
เล่นอีกนานไหมเนี่ยเล่นอีกนานเราไปเอาถุงของเรา
มันโดน มันดัน
เรียบร้อยอ่ะ เจมี่จะกลับแล้วสวัสดีครับอาม่าก่อน สวัสดีครับไปกลับบ้านแล้วบ๊ายบายน้องครับกลับแล้วนะหนุ่นน้องครับ บ๊ายบาย โอเค ไป เขาเรียกว่าตีนเป็ดน้ำนะถ้าหมาม่าจำไม่ผิด ศึกษาธรรมชาติอีก ต้นไม้เยอะมากที่นี่อ่ะตีนเป็ดน้ำหมาม่าคิดว่าเป็นต้นตีนเป็ดน้ำแต่ต้องกลับไป Google ดู อันนี้ลีลาวดีกับตีนเป็ดน้ำ อ่ะไปเจมี่
ชื่อมันตีนเป็ดน้ำคือ พอมันหล่นลงไปในน้ำมันว่ายได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะมันน่าจะลอย ทำไมมันถึงชื่อตีนเป็ดน้ำนะหมาก็ไม่แน่ใจ
แล้วถ้าผลไม้หล่นลงไปในคลองอ่ะ
อาจจะไม่เคยเรียนแล้วไม่ใช่หรอลอยจมอ่ะผลไม้ลอยหรือจมอ่ะ
ถ้าผลไม้หล่นลง ไปในแม่น้ำแบบเนี้ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่ขยะใช่ไหม
ขยะสิ
แต่ว่าเราไม่ได้ไป อะไรกับมันเลยนะมันหมดเอง
ขยะ เน่าทำให้แม่น้ำเน่า อ้าวใครกับเฟอร์มาแล้ว นี่อยู่ตั้งนานไม่กลับสักที
ปากอีก